สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้คณิตคิดบ่ยากกับครูอั๋นนะครับเนาะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของสถิติเบื้องต้น อยู่ที่หนึ่งของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เนาะ ในภาพนี้ในคลิปนี้ เราจะมาดูความหมายของสถิติกัน อ่า สถิติ ในที่นี้เนาะหมายถึงตัวเลข ที่แสดงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นอะไรเอ่ยเช่นสถิติการแสดงปริมาณน้ำฝน เนาะในแต่ละปีหรือในแต่ละเดือน สถิติ การเกิดอุบัติเหตุ อย่างนี้เนาะในแต่ละปีเนี่ยในแต่ละเทศกาลสงกรานต์นะครับผมเกิดอุบัติเหตุ ปีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่าเขาจะมีสถิติบันทึกไว้ในแต่ละปีเนาะ สถิตินักเรียนเนาะสถิตินักเรียนเข้าเรียนอย่างเงี้ยเออในแต่ละปีเนี่ยเข้าเรียนเนี่ยม สี่ ม หนึ่ง อ๋อสถิติปีไหนมันสูงปีไหนมันต่ำเราตอบ นี่คือการ นะครับบันทึกข้อมูลรวบรวมไว้ สถิติจำนวนผู้ป่วยโควิด ก็ เนาะ เห็นไหมในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้ป่วย ทำไมครับมากขึ้นลดลงมากขึ้นลดลง สถิติคือศาสตร์หรือหลักการ และระเบียบการวิธีทางสถิติเนาะ กล่าวก็คือก่อนที่เราจะได้มา มันจะมีหนึ่งเลยคือครับการเก็บรวบรวมข้อมูล พอเราเก็บรวบรวมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำข้อมูลนั้นมาทำไมครับ มานำเสนอข้อมูล พอเรานำเสนอข้อมูล เราก็มาคิดวิเคราะห์ของข้อมูลว่าเป็นยังไง พอคิดวิเคราะห์เสร็จ ตีความตีความหมายของมัน เออ นะครับจากนั้นเรานำมาทำไมครับ เรานำมาทำไมครับ พัฒนาต่อยอด อย่างเช่นผู้ป่วยโควิดสองพัน สิบเก้านะสถิติที่ถ้ามันมากขึ้นมากขึ้นเราจะมีวิธีการยังไงอ่ะพอเรารู้แล้วมันมากขึ้น เออเราจะพัฒนาอะไรให้มันเพื่อที่ให้ ผู้ป่วย ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงน้อยลงนะเห็นไหมนะครับแล้วก็อะไรไปต่อยอด อ่ะต่อมานะครับผม เราก็มาดูประเภทของข้อมูลเราจะสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างไรบ้างเนาะก็จะมีประเภทของข้อมูลอยู่สอง ประเภทใหญ่ๆเลยหนึ่งคือข้อมูลที่เป็นข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ย ไม่ต้องเยอะเลยข้อมูลเป็นข้อมูลที่เกิดจากการ เก็บรวบรวมจากแหล่งโดยตรง เช่นอะไรครับการสัมภาษณ์ การวัด ใช่ไหมการวัดหรือการสอบถามสัมภาษณ์นั่นแหละหรือการทดลองเห็นไหมอันนี้ข้อมูล ปฐมภูมิ ซึ่งข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยแบ่งออกเป็นสองวิธีการด้วยกันหนึ่งเลยคือข้อมูลสำมะโน สอง การสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลสำมะโนเนี่ยนะครับผมก็คือข้อมูล ที่เก็บรวบรวมมาจากประชากร หรือเรื่องที่เราจะศึกษาส่วนข้อมูลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างก็คืออะไรครับก็นำมาจาก ทำไม นำมาจาก ประชากรนั่นแหละแต่เราไม่เอามาหมด โอเคไหมมันก็คือกลุ่มตัวอย่าง เอาตัวอย่างมา เนาะเช่นการสำรวจความพึงพอใจ ของการทำงานรัฐบาลอย่างเงี้ยเออเนาะ จากใครล่ะ จากวัยรุ่นไทยถามว่าคุณไปเอาวัยรุ่นมาทั้งหมดไหมไม่ก็ได้จากอะไรครับสุ่มตัวอย่างสุ่มมาสัก หนึ่งร้อยคนหนึ่งพันคน เห็นไหม เนาะ ก็คือเอามาใช้เพื่ออะไรครับกรณีที่หากว่าประชากรมันมีจำนวนเยอะจำนวนมากเรา อ่าเรามาดูหมายเหตุนะครับผมของการเก็บรวบรวมปฐมภูมิเขาจะนิยมในการใช้แบบสัมภาษณ์ สอบถามทดลองและก็สังเกต ส่วนใหญ่ เนาะ โดยไม่มีผู้ใดรวบรวมข้อมูลไว้ก่อน ซึ่งถ้าหากว่ามีคนที่เก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้วเรานำมาใช้อันนั้นจะเป็นข้อมูลอะไรครับ ทุติยภูมิทันที โอเคไหม เออเช่นเราไปสัมภาษณ์มาแล้วเราเอาข้อมูล มาเก็บไว้ มารวบรวมข้อมูลไว้ เออ แล้วคนคนหลังอ่ะพอข้อมูลของเราไปใช้อ่ะแสดงว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลอะไรล่ะเป็นข้อมูล ทุติยภูมินักเรียน อ่ะ ลักษณะของข้อมูลนักเรียน ลักษณะของข้อมูลเราสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะอยู่ หนึ่งก็คือข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณก็บอกเลยบอกตรงๆแล้วว่ามันก็คือเชิงปริมาณคืออะไรข้อมูลที่สามารถเขียนออกมาในรูปของตัวเลข บอกปริมาณบอกจำนวนได้ว่ามีมากน้อยขนาดไหนเช่นจำนวนนักเรียนระดับชั้น ปวชหนึ่งถึงปวชสามมีจำนวนเก้าร้อยห้าสิบคนเห็นไหม บอกปริมาณด้วย นะครับ อ่าปริมาณการผลิตมันสำปะหลังปีสี่เก้า นะ แล้วก็เขียนปริมาณคะแนน คะแนนสูงสุด ของการสอบ วิชาสถิติของนักเรียนระดับชั้น ปวส ส่วนข้อมูล ที่สองคือข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพเราจะไม่สามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขได้ โอเคไหม เช่นอะไรครับ เช่นเพศเพศก็มีเพศ หญิงเพศชายตัวเลขได้ปะไม่ได้ เช่นอะไรครับ สถานภาพสมรสโสด หรือไม่โสด อ่าหรือแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเราไม่สามารถ วุฒิการศึกษา ม หก ปตรี ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก นะ นะครับความคิดเห็น อ่าความคิดเห็นเช่นอะไร ชอบมากที่สุดชอบปานกลางไม่ชอบอะอะไรเงี้ยเป็นต้น โอเคไหม ดังนั้นจำง่ายๆเลยปริมาตรบอกแล้วข้อมูลเชิงปริมาตรอ่ะเป็นตัวเลข เนาะ เนี่ยนะครับสามารถเขียนมาเป็นตัวเลข ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพ ไม่สามารถเขียนมาเป็นตัวเลขได้แค่นั้น นะ ครูอยากให้เรา ยิ่งกว่าจำคือให้เราเข้าใจ เออจะได้ไม่ต้องไปจดเยอะ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมสิ่งที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับ สถิติก็คือ คำศัพท์นั่นเอง คำศัพท์ เนาะ มาดูอันที่หนึ่งเลยมันจะไม่ชัดเนาะคือออกเป็น ประชากร ประชากรก็คือกลุ่มที่มีลักษณะที่เราสนใจ หรือกลุ่มที่เราต้องการจะศึกษาหาข้อมูลนั่นเอง โอเคไหมถ้ามองในรูปของเซตม สี่ ก็คือเอกภพสัมพัทธ์ เออ อ่ะเช่นครูต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับ ความสูง ของนักเรียน อ่านักเรียนโรงเรียนอะไร โรงเรียน โรงเรียนกอไก่ ซึ่งประชากรก็คืออะไรครับก็คือนักเรียนโรงเรียนกอไก่ทั้งหมดเลย โอเคไหม เออ นี้สองกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างก็คือ ก็คืออะไรครับก็คือ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่เรา ทำไม ที่เรานำมาจากประชากรเข้าใจคำว่าส่วนหนึ่งนะคือส่วนหนึ่งก็คือเอามาส่วนหนึ่งแต่ไม่เอามาหมด เอามาจากอะไรเอามาจากประชากร นะครับ โอเคไหมเออนะครับ สาม ค่าพารามิเตอร์ค่าพารามิเตอร์ก็คือค่าต่างๆที่คำนวณได้จากกลุ่มประชากร ค่าพวกนี้จะเป็นค่าคงที่นักเรียน จะเป็นค่าคงตัวเสมอเลยไม่ว่าคุณจะหากี่ครั้งเนี่ยค่ามันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเราเอาคำนวณจากประชากรทั้งหมด เห็นไหม สี่ค่าสถิติ อ่าต่อต่อสถิตินะ ค่าสถิติก็คือค่าที่เรา เอาจากกลุ่มตัวอย่างมาคิด ค่าพวกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เนาะอาจจะมีการคลาดเคลื่อนแล้วแต่กลุ่มตัวอย่างที่เราเอามา โอเคป่ะมันได้มาจากการอะไรครับ สุ่มนั่นเอง ตัวอย่างนะจากการสุ่ม เช่นประชากรไม่มีเยอะเลยใช่ไหมครับ มีห้าพัน เราไม่สามารถเอามาคิด ได้หมดเราต้องการใช้ข้อมูลเร็วๆอ่ะเออดังนั้นเราไปสุ่มมากี่คนหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ย ห้าเอาใหม่เลย ห้า ตัวแปร นะครับตัวแปรในทางสถิติหมายถึงลักษณะบางอย่างที่เราสนใจ ก็คืออะไร ตัวแปรก็คืออะไรครับเราสนใจอะไรความสูงดังนั้นตัวแปรตรงนี้ก็คืออะไร ความสูงนั่นเอง โอเคปะอ่านะครับทีนี้หก ค่าที่เป็นไปได้ ค่าที่เป็นไปได้เหมือนเป็นการ หาค่าตัวแปรที่อาจจะเกิดขึ้น โอเคไหม เจ็ด ค่าที่ได้จากการสังเกตอันนี้คือค่าที่เก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วจริงๆดังนั้นคำศัพท์ที่หกกับคำศัพท์ที่เจ็ดมันจะมีความสัมพันธ์กันเนาะก็คือ ทำไมครับ ค่าที่เป็นไปได้ก็คือยังไม่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเราตีความไปก่อน เออส่วนเจ็ด ค่าที่ ได้จากการสังเกตก็คือค่าที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วจริง เนาะโอเคนะครับ